สวัสดีครับ พบกับผม Dream Free Ranyo อีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมก็มีของสิ่งหนึ่งที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดดูของกันเลยว่าเป็นอย่างไร นี่เลยฮะน้ำยาปลูกขนเอ้ยปลูกผมที่ผมได้สั่งซื้อมาจากแอป Shopee ในราคา 131 บาทเซรั่มตัวนี้สามารถปลูกได้ทั้งคิ้วและเคราหนวด และที่สำคัญนะเซรั่มตัวนี้เขาบอกว่ายังสามารถปลูกผมได้อีกด้วยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแค่ตัดต่อวะเนี่ยหัวล้านกูไอเขาไอ้เหี้ย <laughs> โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มตรงที่คิ้วก่อนเลยแล้วกันโอเคเปิดฝาออกแบบนี้เพื่อความเข้มข้นและอร่อยเราต้องเขย่าให้เข้ากัน <laughs> คนละเรื่องแล้วไอ้สัสโอเคนะเราเปิดฝาออกแล้วก็จะเป็นหัวลูกกลิ้งแบบนี้เลยนะฮะจากนั้นผมก็จะกลิ้งตรงไปที่บริเวณคิ้วก่อนเลยนะฮะใช่ใช่แบบนั้นแหละอะไรวะแม่งเฮ้ยน้ำยาบออกโอเคครับผมงั้นตัดไปตอนที่ผมใช้หมดขวดเลยก็แล้วกันนะครับผมว่าหมดขวดนี้จะเห็นผลมากน้อยสักแค่ไหนนะผมโอเคครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยไปเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับทุกคนหมดไปขวดนึงนี้รู้สึกว่า <coughs> เฮ้ยก็หล่อเราเสาไฟฟ้าเหมือนกันเลยนะเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าดีคุ้มสมราคาจริงๆนะครับผมสำหรับเซรั่มคิ้วดกดำอ๋อลืมบอกไปนะว่าเซรั่มตัวนี้ใช้ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะฮะอันนี้ก็ใช้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมภายใน1เดือนนะฮะถ้าจะถามว่าเห็นผลภายในกี่วันนะสำหรับผมแล้วเห็นผลภายใน1อาทิตย์เลยนะฮะเซรั่มตัวนี้สามารถใช้ได้เช้าเย็นทุกวันเลยนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมทีนี้เรามาดูข้อเสียกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียด้วยสิครับแม่ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมได้ปลูกไปเหมือนกันนะก็เป็นจอนนะผมไม่ใช่จอนซีน่านะอันนี้คนละจอนแล้วแต่มันไม่ขึ้นนะผมแล้วก็ไม่เห็นผลด้วยซ้ำไปนะฮะและก็อย่างที่2แน่นอนว่าหัวล้านหมึกเขือกนี้ผมไม่ปล่อยเอาไว้แน่นะฮะเรามาดูกันเลยว่าหมดไปขวดนึงนี้จะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่า1 2 3เหี้ยเหมือนเดิมแม่งเอ้ยเกือบดีแล้วเชียวปิดเอาไว้ปิดเอาไว้หัวมีราคาอย่าให้ใครดู <laughs> โอเคนะครับก็เห็นกันไปนะสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้นะฮะก็ได้เอามาลองใช้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนที่จะซื้อนะว่ามันคุ้มและจริงไหมเพื่อจะไม่ให้ท่านผู้ชมได้เสียตังค์ฟรีนะฮะก็คิดซะว่าผมเป็นหนูทดลองให้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะของปี 2021 นะก็จะลงในค่ำคืนนี้เลยฮะถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับในค่ำคืนนี้นะก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับผมมีความสุขกันในวันสุดท้ายของปี 2021 นะฮะเรามุ่งเข้าสู่ปี 2022 ไปด้วยกันในค่ำคืนนี้เลยนะฮะและติดตามอยู่ด้วยกันกับเราไปอีกนานแสนนานนะครับผมและสุดท้ายนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ